ซานตาคลอสสัญลักษณ์แห่งวันคริสต์มาสมีต้นกำเนิดมาจากพระภิกษุชื่อนักบุญนิโคลัส ซึ่งเกิดในตุรกีประมาณคริสตศักราช สองร้อยแปดสิบ โอ้นานพอสมควรเลยทีเดียว นักบุญนิโคลัสนะคะ สละสมบัติที่สืบทอดมาทั้งหมด และเดินทางไปในชนบท เพื่อช่วยเหลือคนยากจนและคนป่วย กลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้พิทักษ์เด็กและลูกเรือ เซนต์นิโคลัสนะคะ เข้าสู่วัฒนธรรมสมัยนิยมของอเมริกาครั้งแรก ในปลายทศวรรษที่ สิบแปด ในนิวยอร์ก เมื่อครอบครัวชาวดัตช์นะคะ รวมตัวกันเพื่อเป็นเกียรติแก่วันครบรอบการเสียชีวิตของซินนิโคลัสนะคะ อันนี้เป็นภาษาดัตช์สำหรับนักบุญนิโคลัส หรือเรียกสั้นๆนะคะว่าซินเตอร์คลาสซึ่งมันอ่านแบบเพี้ยนกันมาเรื่อยๆนะคะซินเตอร์คลาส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 ซึ่งก็ดึงชื่อของเขามาจากตัวย่อตรงนี้ ในปี สองพันห้าร้อย ไม่ใช่สิ ในปี สองพันสามร้อยหกสิบห้า นะคะ รัฐมนตรีสังฆราช เคลเมนคลาร์กมัวนะคะ ได้เขียนบทกวีคริสต์มาสชื่อเรื่องว่าเรื่องราวการมา